สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสำหรับวันนี้อีกคลิปหนึ่งก่อนนอนเนาะให้พาท่านรับชมเลยนะครับผมสำหรับใครอยากได้เอื้องม่อนไข่สวยๆนะครับผมม่อนไข่นะ <coughs> กราบขอบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมรับชมคลิปนะ และกดกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ทางเรานะครับเอื้องม่อนไข่ ม่อนไข่สวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ม่อนไข่เป็นกล้วยไม้ป่าแท้หายากพืชอิงอาศัยไม้รากอากาศกำลังแทงช่อดอกแบบนี้ครับผมกำลังแทงช่อดอกเลย ช่อดอกเลยนะครับค่อนข้างหายากครับผมเอื้องม่อนไข่นะครับพรีเซนเตอร์สาวของผมอันนี้เดี๋ยวไม่กวนลูกอ่ะเอื้องม่อนไข่นะ ผมเอามาตรงนี้ชั่งมาดูสองกิโล เอื้องม่อนไข่นะครับผมจัดจำหน่ายอยู่ที่หนึ่งกิโลกรัมแปดร้อยบาทนะครับหนึ่งกิโลกรัมแปดร้อยบาทดอกสีเหลืองแซมขาวนะครับผมเป็นผู้เป็นพุ่มพวงระยะ ดอกสีเหลืองแซมขาวเป็นผู้พุ่มพวงระยะหนึ่งกิโลกรัมแปดร้อยบาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับผมเอื้องม่อนไข่สามกิโลกรัมสามกิโลกรัม สองพัน ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มอันนี้ถือผมที่ผมถืออยู่นี้เขาเป็นไม้ใหญ่มากต้นใหญ่คือประมาณสามกิโลกรัม นะครับผมอันนี้ม่อนไข่ สามกิโลกรัมกำลังแทงช่อดอกแบบนี้เลยสำหรับเอื้องม่อนไข่นะหนึ่งกิโลกรัมแปดร้อยนะครับผมสามกิโลกรัม สองพัน บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มสนใจทักแชทหรือ add ไลน์มาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด เอาไปปลูกใส่กระถางได้เลยนะครับผมเห็นไหมครับผมกระถางนึงจะเห็นว่าเขาออกดอกช่อดอกมาเยอะมาก ช่อดอกของม่อนไข่คือเยอะมากครับเห็นได้เลยว่าอันไหนที่ทิ้งใบบางอันนะครับผมดูเหมือนจะไม่ออกดอกแต่เขาก็ออกดอกออกตาดอกมาหมดเลย นี่ครับกระถางหรือใครอยากได้กระถางแบบนี้ก็บอกนะกระถางละ สองพัน ผมปลูกแล้วนะครับผมตรงนี้ ใครอยากได้เป็นกิโลเอาไปใส่กระถางแบบผมก็ได้กิโลกรัมละแปดร้อยนะครับผมส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มสามกิโลกรัม สองพัน แบบนี้ก็ประมาณสามกิโลกรัมครับกอใหญ่ๆมาฮือมาเลยแบบเนี้ย อันเนี้ยสามกิโลกรัมเนี่ยทุกทุกทุกกอทุกตุ่มตุ่มเลยครับเวลาเขาออกดอกเขาจะออกดอกมาสวยค่ะลูกค้าซื้อไปแล้วออกดอกแบบพอใจมาก happy มากนะครับผมสำหรับเอื้องม่อนไข่ตัวนี้ ม่อนไข่ดอกสีเหลืองแซมขาวครับผมดอกมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะแต่ดอกไม่ค่อยทนออกมาได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆอันนี้ผมก็แจ้งบอกบอกตรงๆแต่ถ้าใครอยากได้ความแปลกความสวยตรงนี้คุณตอบโจทย์แน่นอนเพราะเขากำลังออกดอกคุณซื้อไปคุณได้เห็นดอกเขาแน่นอนเนี่ยต้นใหญ่ๆแบบนี้เห็นไหมกำลังแทงช่อหมดเลย เนี่ยกำลังแทงตุ่มดอกออกมาผมก็ เนี่ยครับกับตุ่มดอกกำลังจะออกแล้ว แบบนี้เอาไปคือคุณได้เห็นดอกเลยสวยดอกสวยสะพรั่งมากครับสำหรับเอื้องม่อนไข่ สนใจทักแชท add ไลน์มาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะครับผมที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด สำหรับเอื้องม่อนไข่ใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลย หนึ่งกิโลกรัมแปดร้อย สามกิโลกรัม สองพัน บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มโทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด เนี่ยครับสามกิโลกรัม สองพันหนึ่งร้อย บาทแบบนี้เลย สวยๆฉ่ำๆแบบนี้เลยนะทักแชท add ไลน์มาหาผมได้เลยสำหรับเอื้องม่อนไข่นะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผมตอนนี้เอื้องม่อนไข่กำลังแทงช่อดอกเลยเป็นกล้วยไม้ป่าแท้พืชอิงอาศัยไม้รากอากาศปลูกใส่กระถางแบบนี้สวยครับแล้วห้อยหรือใครมัดติดต้นไม้เลยเขาก็จะเลื้อยเป็นกอใหญ่ขึ้นเรื่อยๆความพิเศษของกล้วยไม้ป่า ความพิเศษของกล้วยไม้ป่าขอโทษทีผมพยายามจะพูดช้าแต่ผมเป็นคนพูดไวครับพยายามจะรวบรัดทุกอย่างให้ได้ไวต้องขอโทษด้วยสำหรับอ่าอ่าใครฟังแล้วรู้สึกว่าผมพูดช้าและพูดซ้ำเนาะเหตุผลที่ผมพูดซ้ำกันวนกันเพราะว่าบางท่านเป็นผู้สูงอายุที่เข้ามาผมไม่ได้ว่านะก็ต้องพูดฟังให้แบบเออให้แบบฟังแบบชัดเจนฉะฉานนะฮะผมจะเป็นคนไม่ค่อยชอบชอบพูดช้านะ ตรงนี้เลยกล้วยไม้ป่าเขาจะเป็นกล้วยไม้ที่ทนฮะสภาพเขามาเนี่ยเขาไม่ได้มาสวยหรอกเขามาจากป่าเนี่ย แต่ด้วยความที่เขาอยู่บนป่าเป็นปีเขาไม่ได้รับการรักษาไม่ได้การใส่ปุ๋ยเขาก็ไม่ตายค่ะอันนี้ก็เอามาจากป่าเขาเป็นอย่างนี้เราบำรุงฟื้นฟูเขาแป๊บหนึ่งเขาก็สวยฉ่ำแล้วค่ะสวยฉ่ำปุ๊บถูกใจแล้วถ้าเขาเราบำรุงเขาอีกแป๊บเดียวเท่านั้นเองเนาะใครที่สนใจนะเอื้องม่อนไข่สวยๆแบบนี้เลยนะคะผมม่อนไข่สวยๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ กิโลกรัมละแปดร้อยบาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มทักแชท add ไลน์มาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด เรามีกล้วยไม้ป่าทุกชนิดนะครับผมเข้าไปสอบถามเราที่ได้เพจบาบูสินค้าเกษตรเพจขายกล้วยไม้ของเราเลยก็ได้หรือ add ไลน์มาสอบถามโทรมา call เปิดกล้องให้ผมดูเลยก็ได้นะครับผมเปิดกล้องดูเลยเปิดกล้องดูต้นไม้เลยก็ได้ตรงนี้เนาะเพราะตอนนี้ครับผมอ่าการถ่ายการถ่ายภาพนิ่งลงลง ลงเพจ ผู้คนเขาก็จะไม่ค่อยเชื่อถือเท่าไหร่แล้วอันนี้ผมผมมองและพูดถึงตามความเป็นจริงจากประสบการณ์ที่ตัวเองทำเพจมาหลายปีและขายมาหลายปีนะครับผมตรงนี้เนื่องจากเพจมันมีการปลอมแปลงของมิจฉาชีพต่างๆผมเลยอาศัยการหันผันตัวเองมาถ่ายลง YouTube ถ่ายในแต่ละวันเลยค่ะว่าเรามีของแบบนี้คุณสนใจคุณโทรมาคุณบอกเราเลยนะฮะเราจะถ่ายคลิปกล้วยไม้แปลกๆต่างๆลงตลอดนะครับผมในแต่ละวันนะตรงนี้เลยความเชื่อใจความน่าเชื่อถือตรงนี้เราขอให้เปิดกล้องได้เลยเปิดกล้องดูเลยว่าเรามีสินค้าจริงและส่งจริงนะฮะตรงนี้เอาไปถ้าไม่โอเคไม่ happy เราเคลมนะครับผมตรงนี้ความน่าเชื่อถือตรงนี้มันเกิดขึ้นตามยุคตามสมัยแต่ก่อนเพจมีคนซื้อหนึ่ง สองและสามสักพักหนึ่งเพจมีคนลอกเลียนแบบเยอะเอาไปทำเยอะแล้วคราวนี้ ความน่าเชื่อถือของลูกค้าก็ลดลง คุณอยากได้ของถูกใช่ คุณไปซื้อกับมิจฉาชีพบางทีของมันไม่ได้เป็นอย่างนี้แน่นอนค่ะ เพราะมิจฉาชีพบางทีผมเองผมก็เคยโดนลูกค้า โดนมิจฉาชีพโกงไปเหมือนกัน บางทีโอนเงินไปสองสามหมื่นค่ะ ส่งขวดน้ำมาให้เราขวดเดียว อันนี้ผมเล่าสู่กันฟังเนาะ เล่าสู่กันฟังสำหรับการช็อปออนไลน์ในปัจจุบัน คุณจะต้องทำและต้องโทรหรือต้องคุยยังไงถึงคุณถึงจะมั่นใจว่าคุณจะได้ของแบบนี้ โอเคเราขายแพงเนื่องจากเป็นไม้ป่าหนึ่งสองนำเข้ามานำเข้าจากต่างประเทศสามเลย คุณได้ของจริง คุณไม่ได้ใช่ของถูกแล้วคุณได้จากมิจฉาชีพ คุณจะติดต่อกลับปุ๊บเขาบล็อกเบอร์คุณหาย อันนั้นผมก็ไม่รู้ด้วย ถ้าใครบอกว่าเออการโทรมาแล้วคุยกันแล้วมีความรู้สึกดีในการแบบนู่นนี่นั่นผมจะเป็นคนคนคนที่คุยเร็ว แต่ส่งของจริงนะครับ ส่งช้าผมก็จะบอกช้า แต่การขนส่งทางที่ดีที่สุดผมขนส่งทางไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ครับผมขนส่งไปรษณีย์วันถึงสองวันก็ถึงแล้วส่งทั่วไทยไม่ต้องห่วงนะอ่ะพูดพร่ำพรรณนาไปเยอะสำหรับตรงนี้เลยเอื้องม่อนไข่นะกิโลละแปดร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับผมสามกิโลกรัม สองพัน บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม เข้าไปดูสินค้าเราได้ที่เพจบาบูสินค้าเกษตรเพจขายกล้วยไม้ป่าทุกชนิดนะครับผมเรานำเข้ากล้วยไม้ป่าทุกชนิดนะครับผมและก็กดติดตามเรานะครับผมกราบขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามเราเราเพิ่งเปิดช่อง YouTube YouTube ได้ไม่ถึงสามเดือนฮะตรงนี้ กราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆที่กดติดตามเรากดแชร์กด Subscribe และซื้อของไปปลูกนะครับผมไม้ป่าไม่ได้สวยเหมือนไม้ฟาร์มนะฮะไม้ฟาร์มเราก็มีค่ะไม้ฟาร์มที่สวยอันนี้เราบอกเลยแต่ความทนเสน่ห์ของเขาดอกหอมต่างๆคนที่เล่นไม้ป่าจะทราบดีนะครับผมโอเคครับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับจะไปก็ไป